สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงนะคะ ดูเอานะคะ มันเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ FC ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ โอ้ยแม่โจ้นั่งอยู่ตั้งนานนะคะ เพิ่งจะเห็นนะคะเนี่ย สวยงามมากเลยนะคะ สวยจริงๆเลยอะ่ะ
พญานาคอีกแล้ว
อือหือ นี่นะคะดูนะคะ FC ดูนะคะ ยามแลงเลยนะคะ เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ยามแลงนะคะ ดูนะคะดูนะคะ กล้องแม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อือหือนะคะ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอีกแล้วนะคะ ในนี่วันอะไรเนาะวันนี้นะคะ ใกล้แล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันอะไรนะ ที่เขาจะห่อข้าว ห่อข้าวไอ้นี่กันห่อข้าวสากกันนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ และวันอังคารเราก็จะใส่บาตรแล้วนะคะ มานี้นะได้ยินข่าวแว่วๆแบบนี้นะคะ ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นก่อนแล้วนะคะ สวยมากจริง ๆ เลยนะคะ สวยงามจริง ๆ เลยนะคะ ท้องฟ้านี่ อือหือ
เหนือความคาดหมายนะครับ
นี่นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ สวยงามจริงๆมากเลยนะคะ สังเกตดีๆนะคะ แม่โจ้ยังสังเกตอะไรไม่ออกเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่ก็ไม่รู้นะคะ เกิดอะไรขึ้นแม่ก็ไม่รู้เลยนะคะ เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แม่ก็ไม่รู้เลยนะคะ นี่ดูเอานะคะ ดูเอานะคะ FC ดูเอานะคะ มันเกิดขึ้นได้อีกแล้วนะคะ
เป็นชั้นๆเลยครับก้อนเมฆเป็นชั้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 น
โอ้โห ดูดิก้อนเมฆอะไรเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมาอยู่อะไรกันตรงนี้เนาะ ดูสิดูนะคะเห็นไหมตรงนั้นมันจะเป็นออกเทาๆนะคะ ตรงนั้นมันจะออกเป็นสีเทาๆนะคะ ตรงนี้มันก็จะแดงขึ้นมาเห็นไหมคะ แดงย้อยขึ้นมาเลยนะคะ โชว์ขึ้นเลยนะคะ โชว์ขึ้นเลยนะคะ
วิวอย่าว่าแต่หลักล้านเลยหลักร้อยล้านเลย
สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ สุดยอดจริง ๆ เลย
มาหลวงปู่เลยนะครับทุกท่าน
อืม
จริงตัวจริงนะครับ
สวยมากเลย วิวหลักล้านเขาบอกนะคะ อือหือ มันเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นนะคะ มันเกิดเกินคาดคิดอะไรนี่นะคะ เห็นไหมคะ แม่บอกว่าแม่ดูตรงต้นไม้แล้ว ตรงต้นไม้นะก็ยังไอ้นี่แม่ส่องทุกวันนะคะ แต่ทีนี้ยังท้องฟ้ายังมาเกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ
เหมือนมี
สวัสดีค่ะ